ไทยเม็ดเดียวแม่นรินงวดที่แล้วแตกนะคะพร้อมรัฐบาลเวียดนามลิงก์ด้านล่างเลยตรงนี้เลยค่ะ ใครรอรัฐบาลไทยเม็ดเดียวแม่นรินกดถูกใจลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยจ้ะทุกคนค่ะ กดถูกใจเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะ กดถูกใจเปิดการมองเห็นให้ด้วยสถิติงวดที่แล้ว แตกนะจ๊ะ สถิติงวดที่แล้วค่ะทุกคนจ๋าแตกนะคะทุกคนสถิติงวดที่แล้วแตกนะคะบนล่างนะคะรัฐบาลไทย สถิติงวดที่แล้วรัฐบาลไทยมาใบแนวทางหลักห้าสิบพร้อมสามตัวตัดเล่นพร้อมสามตัวตัดเล่นนะจ๊ะทุกคนค่ะเราแตกบนล่างรัฐบาลไทยงวดนี้ใครรอกดถูกใจและเข้าไปนะคะแอดมินนรินรับจำนวนจำกัดนะคะทุกคนจ๋าแอดมินนรินรับจำนวนจำกัดนะคะทุกคนลิงก์ด้านล่างใครยังไม่เข้ารีบเข้าภาพชัดเสียงชัดไหมคะขออนุญาตไลฟ์สดบนรถนะคะเพราะว่าทำบุญเพิ่งเสร็จเนาะทำบุญเพิ่งเสร็จนะคะทุกคนจ๋าทำบุญเพิ่งเสร็จนะคะไปบริจาคเงินแล้วก็ชุด พี พี อี แล้วก็ แมส แอลกอฮอล์ที่โรงพยาบาลสนามอำเภอบางประมาณนะคะใครยังไม่กดถูกใจกดถูกใจแอดมินช่วยดูช่วยดูกับรินด้วยนะใครกดถูกใจเปิดการมองเห็นส่งแนวทางให้เขาก่อนนะส่งแนวทางให้ก่อนนะคะ
เคยจอดก่อนที่เราจะไปต่างจังหวัดที่เราไป
ใครช่วยกดถูกใจเปิดการมองเห็นนะคะ
ปั๊มน้ำมันปตท มันจะมี
ช่วยส่งแนวทางให้เขาก่อนสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดูวันนี้วันดีค่ะ วันนี้วันดีจ้ะ วันนี้วันดีนะคะวันนี้เราทำบุญใหญ่เลิกดีวันดีเลยขออนุญาตนะจ๊ะ เลยขออนุญาตปล่อยรัฐบาลไทยเม็ดเดียวด้วย เลยขออนุญาตนะคะปล่อยรัฐบาลไทยเม็ดเดียวด้วยจ้ะ
เพราะตรงนี้ออฟฟิศเราแล้ว ได้แล้วเหรอ
มา ใครเข้าไปแล้วนะคะกดถูกใจเปิดการมองเห็นลิงก์ด้านล่างให้นรินด้วยจ้า ใครเข้าไปแล้วอย่าลืมแนะนำตัวแอดมินบอกว่าบางคนเข้าไปไม่ยอมบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินนะคะ ต้องบอกด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินนะคะห้อง วี ไอ พี ห้องนี้ทุกคนเปิดมาสำหรับ เอฟ ซี แม่นรินทุกคนนะจ๊ะวันนี้นะคะทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้นะคะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะเอาบุญมาฝากบุญใหญ่นะคะเอาบุญมาฝากทุกคนบุญใหญ่และถือโอกาสปล่อยรัฐบาลไทยเม็ดเดียวด้วยและถือโอกาสปล่อยรัฐบาลไทยเม็ดเดียวด้วยสัญญากันนะทุกคน วิ่งหนีดวงตัวเองใครมาทันไลฟ์สดตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อย คน หนึ่งพันสี่ร้อย คนแล้วนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย คนแล้วนะคะ ตรงนี้ทุกคนจ๋า รัฐบาลไทยเม็ดเดียวงวดที่แล้วเรามา สองสาม ใบแนวทางเต็มใบของแม่นรินมา ห้าศูนย์ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาเราแตกบนล่าง งวดนี้ลองดูจะตรงใจกันไหม อย่าลืมตัดเล่น แถมให้นิดหนึ่ง แถมให้รัฐบาลเวียดนามค่ะ แถมรัฐบาลเวียดนามให้ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ด้วยเลย แถมรัฐบาลไทยเวียดนามด้วยลิงก์ด้านล่างตรงนี้ เข้าไปแล้วต้องบอกด้วยว่ามาจากไลฟ์สดแม่นริน วันนี้ให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยด้วยนะคะ สวัสดี อนุโมอนุโมทนาเตียงเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงอย่าเอาไปตีเป็นเลขเด้ออันนี้วอยฟังซื้อมีเด็กด้วยมีเด็กด้วยจ้ะทุกคนมีเด็กด้วยนะคะและขาจะออกมากำลังเอาผู้ป่วยมาส่งอีกสองรายกำลังเอาผู้ป่วยมาส่งอีกสองรายนะคะทุกคนจ๋าลิงก์ด้านล่างตรงนี้หลายคนที่เข้ามาใหม่เข้าไปแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินใครอยากได้รัฐบาลไทยวันนี้ลิงก์ด้านล่างแล้วที่สำคัญแถมรัฐบาลเวียดนามให้ด้วยวันนี้แถมรัฐบาลเวียดนามจุกๆให้เลยนะคะทุกคนจ๋าเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะมาอย่าลืมรัฐบาลเวียดนามสายวิ่งสายรูดนรินให้เด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะวันนี้ให้เด่นศูนย์กับหนึ่งลองดูวันเสาร์จะปังไหมฟันหนึ่งศูนย์นะคะฟันหนึ่งศูนย์นะจ๊ะทุกคนขาฟันหนึ่งศูนย์นะคะลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะรีบเข้าไปเลขสวย งวดนี้จะพาแตกบนล่างอีกรอดูว่าจะได้ไหมแต่ขอบอกว่าเลขสวยอย่าลืมตัดเล่น หลายคนจะลืมตัดเล่นลืมไม่ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าอย่าลืมตัดเล่นเป็นเด็ดขาดนะคะวันนี้ให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกับแนวทางแม่นรินนะคะทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะ